โรงเรียนบ้านหนองแดน สาขาบ้านโละโคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 105 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู 5 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ผลการดำเนินงานในรอบปีการศึกษา 2563 1. สถิตินักเรียนปีการศึกษา 2564 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนระดับปฐมวัยจำนวน 32 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 73 คน เมื่อเปรียบเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา มีนักเรียนเพิ่มขึ้น 8 คน คิดเป็นร้อยละ 7.62 ปัจจัยที่ส่งผลให้จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2564 เพิ่มขึ้น 1. จากการสำมะโนประชากรพบว่า มีจำนวนประชากรวัยเรียนเพิ่มมากขึ้น 2. เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ทำให้ผู้ปกครองย้ายนักเรียนกลับมาเรียนตามภูมิลำเนาของตนเอง 3. การจัดสวัสดิการทุนการศึกษา การเยี่ยมบ้านที่โรงเรียนได้ดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด สร้างความพึงพอใจให้กับผู้ปกครอง จึงไม่ย้ายนักเรียนไปเรียนในสถานศึกษาอื่น 2. ด้านคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแดน สาขาบ้านโละโคะ ปีการศึกษา 2563 พบว่า นักเรียนมีจริยธรรมคุณธรรม ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีถึงดีเยี่ยม ร้อยละ 98.54 ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านหนองแดน สาขาบ้านโละโคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับมูลนิธิยุวพัฒน์ และดำเนินกิจกรรมต่างๆ คู่ขนานตามแนวของโรงเรียนบ้านหนองแดน โดยเริ่มจากการปลูกฝังคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ซื่อสัตย์สุจริต วินัยดี มีจิตสาธารณะ ผลการประเมินคุณธรรมอัตลักษณ์ 1. ซื่อสัตย์สุจริต มีผลการประเมินระดับดีขึ้นไปร้อยละ 96.69 2. วินัยดี มีผลการประเมินระดับดีขึ้นไปร้อยละ 95.02 3. มีจิตสาธารณะ มีผลการประเมินระดับดีขึ้นไปร้อยละ 97.08 จากผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และผลการประเมินคุณธรรมอัตลักษณ์ ชี้ให้เห็นว่า โรงเรียนสามารถปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ให้กับผู้เรียน บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่โรงเรียนกำหนด 3. ผลการเรียนของนักเรียนปีการศึกษา 2563 ผลการพัฒนาการปฐมวัย ประจำปีการศึกษา 2563 ของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 ด้านร่างกาย มีผลการประเมินระดับดีร้อยละ 84.21 ระดับพอใช้ร้อยละ 15.74 ด้านอารมณ์จิตใจ ผลการประเมินระดับดีร้อยละ 100 ด้านสังคม มีผลการประเมินระดับดีร้อยละ 84.21 ระดับพอใช้ร้อยละ 15.74 ด้านสติปัญญา มีผลการประเมินระดับดีร้อยละ 68.42 ระดับพอใช้ร้อยละ 31.57 ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาประจำปีการศึกษา 2563 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 1. สาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 64.81 2. สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 64.53 3. สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 69.09 4. สาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 68.77 5. สาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 79.93 6. สาระการเรียนรู้ศิลปะ มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 71.45 7. สาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 69.93 8. สาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 58.33 ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test หรือ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2563 มีดังนี้ 1. สมรรถนะการอ่านออกเสียง มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 35.60 2. สมรรถนะการอ่านรู้เรื่อง มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 35.00 รวม 2 สมรรถนะ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 35.30 เมื่อเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา มีค่าเฉลี่ยลดลงร้อยละ 5.05 ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน National Test หรือ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 มีดังนี้ 1. ความสามารถด้านภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 21.00 2. ความสามารถด้านคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 3.85 รวม 2 ด้าน มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 22.42 เมื่อเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา มีค่าเฉลี่ยลดลงร้อยละ 8.11 ผลการทดสอบระดับชาติ O-NET ปีการศึกษา 2563 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 13 คน เข้าร่วมสอบจำนวน 9 คน มีผลดังนี้ 1. สาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 36.56 2. สาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 26.67 3. สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 19.44 4. สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 29.59 รวม 4 วิชา มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 28.07 เมื่อเทียบกับปีการศึกษาที่ผ่านมา มีค่าเฉลี่ยลดลงร้อยละ 2.23 4. การจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาบ้านโละโคะ เปิดจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2564 โดยจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand ครูประจำชั้นนำใบงานใบความรู้และแบบฝึกหัดไปมอบให้นักเรียนตามบ้าน และในวันที่ 21 มิถุนายน 2564 โรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาบ้านโละโคะเปิดการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ภายใต้มาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing และได้ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ ปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด 5. ผลการศึกษาของนักเรียนทุน โรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาบ้านโละโคะไม่มีนักเรียนทุน 6. ปัญหาข้อขัดข้องทางด้านการศึกษา ปัญหาการเสื่อมสภาพของแบตเตอรี่เก็บพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ หรือระบบโซลาร์เซลล์ ทางโรงเรียนได้รับการติดต่อประสานงานจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ว่าได้จัดหาแบตเตอรี่ของระบบพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์หรือระบบโซลาร์เซลล์ทดแทนที่ชำรุดได้แล้วรอให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 คลี่คลายจะดำเนินการติดตั้งให้แล้วเสร็จ ผู้บริหารคณะครูโรงเรียนบ้านหนองแดนสาขาบ้านโละโคะขอขอบพระคุณท่านพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ธุรกันดารและติดตามผลการจัดการศึกษามาโดยตลอดโรงเรียนขอให้คำมั่นว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนเก่งคนดีมีทักษะการใช้ชีวิตมีความรับผิดชอบต่อตนเองและเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสังคมที่ดีในอนาคตต่อไป